จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันแล้วนะคะสำหรับตอนนี้
พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
ชื่อว่าคนหมดรักพี่อ้อย
หืมแค่ฟังก็จึกแล้วอะแต่เอานะเผื่อว่าใครก็ตามทีที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่จะได้รู้ว่าเราเองไม่ใช่คนเดียวที่เจอเรื่องแบบนี้
ค่ะ แล้วคนหมดรักคนแรกนะคะอ่านเมื่อกี้แอบอ่านแล้วก็อึ้งเหมือนกัน
นะคะ ค่ะ
น้องป๊อกค่ะ
อืม
น้องป๊อกบอกว่าหนูรู้สึกหมดรักแฟนขึ้นทุกวันทุกวัน
อือหือ
หนูกับแฟนตกลงกันไว้แล้วว่าจะเลิกกันในวันข้างหน้า
อ่ะ
เพราะเรามีเป้าหมายไม่ตรงกัน หลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เลิกกันวันนี้เลยล่ะ เอาจริงๆแล้วมันยากสำหรับหนูเหมือนกัน เพราะหนูมีเขาในทุกๆวันมาตลอดห้าปี พอวันนึงจะไม่มีเขาแล้วก็รู้สึกใจหาย ไม่กล้าพอที่จะบอกเลิกเขา กลัวตัวเองเสียใจ กลัวตัวเองคิดถึงเขามาก แต่ช่วงหลังๆมานี้หนูรู้สึกเบื่อทุกการกระทำของเขา เบื่อคำพูดเดิมๆ จนบางครั้งหนูก็พูดให้เขาเสียความรู้สึกตรงๆว่าหนูรู้สึกยังไง แต่เขาก็ดูเฉยๆ หนูอยากให้เขาบอกเลิกหนู แต่เขาก็ไม่บอกสักที
อ้าว
จนหนูมาเห็นว่าเขาลงรูปหนูคู่กันใน ไอ จี หนูรู้สึกหงุดหงิดมาก หนูไม่อยากให้คนอื่นเห็น โดยเฉพาะคนที่บ้าน ให้เห็นว่าเราอยู่ด้วยกัน เพราะคนที่บ้านก็ไม่ชอบเขา บอกให้หนูเลิกกับเขามานานแล้ว แต่หนูก็ยังไม่กล้าสักที เหตุผลที่หมดรัก เพราะว่าหนูชินกับการที่หนูงอนแล้วเขาไม่ง้อ จนต้องไปถามเขาตลอดว่าจะง้อไหม บางครั้งเขาก็งอนกลับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่เอาไหนสุดๆ ดูไม่มีอนาคต เป็นผู้ชายที่หนูคิดถึงอนาคตด้วยไม่ได้เลย แต่ก็ทำใจบอกเลิกไม่ได้สักที หนูอยากออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ทำร้ายความรู้สึกกันมาก็มากพอแล้ว แต่เขาก็ไม่บอกเลิกหนูสักที อึ้งไหมคะพี่อ้อย
งงอ่ะป๊อก
อ่านแล้วมีความอึ้ง
ป๊อกเอาไงกับตัวเองก่อนคะลูกตกลงยังไงคือหนูเหมือนด่าเขาทุกบรรทัดเลยนะแต่ในที่สุดแล้วก็คือมันยากสำหรับหนูอะค่ะหนูคิดถึงเขาอะค่ะหนูรู้สึกใจหายไม่กล้าพอจะบอกเลิกป๊อกครับพี่ว่าถ้าเกิดว่าน้องมีเขาอยู่แล้วก็ทำร้ายกันขนาดเนี้ยน้องให้เลิกเลิกกันไปเถอะหนูเดินเข้าไปบอกเขาตรงๆเลยและหนูก็แบบไม่ต้องรอให้เขาบอกเลิกด้วยอะทำไมอะความสัมพันธ์ของทุกความสัมพันธ์อะหนูก็ต้องแมนพออะก็หนูไม่อยากเดินหน้าต่อก็บอกเลิกสิหนูจะไปทำเลวร้ายต่างๆนานาเพื่อให้เขาบอกเลิกหนูอย่างนั้นหรือไม่รู้เหมือนกันพี่รู้สึกว่าป๊อกดูเอาแต่ใจและดูไม่ถามตัวเองให้ชัดๆว่าตกลงจะเอายังไง
พี่รู้สึกว่าป๊อกเป็นแบบศูนย์กลางจักรวาลมาก
ในที่สุดวันเนี้ย ใช่ค่ะ ถ้าพูดตรงๆนะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าป๊อกหมดรักพี่รู้สึกว่าป๊อกแค่สูญเสียพื้นที่บางอันที่คิดว่าฉันควรได้เพราะอะไรรู้ป่ะคะไปถามเขาจะง้อไหมจะง้อไหมเอาไม่รักเขาแล้วไปดึงให้เขามาง้อทำไมอะ ก็ต่างคนต่างงอนแล้วก็ต่างคนต่างจบไปเลยก็ได้ยังไปมัวถามขออีกง้อเถอะง้อทำทำไงล่ะแล้วพอเขางอนกลับบ้างเอาสิ แล้วพอเขางอนกลับไงคะ หนูง้อเขาหรือเปล่า วันนี้พี่ว่าป๊อก อย่าอยู่ให้ toxic ทั้งเขาและเราเลย พูดตรงๆนะ ไม่รักก็บอก อย่าไปหลอกว่ารัก ตอนนี้ป๊อกกำลังรู้สึกว่า หนูทำทุกอย่างเลยค่ะ เขาไม่ยอมบอกเลิกหนูสักที เผลอๆหนูแอบดีใจด้วยซ้ำที่เขาไม่บอกเลิก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์
อืม
และความสัมพันธ์นั้นมันทำให้เราไม่มีความสุข เขาเองก็ทุกข์ น้องจะอยู่ให้เสียเวลาทำไม อันนี้ถามก่อน
ค่ะ
อืม
ชีวิตคนเราไม่ได้ยาวนานอะไรนักหนาหรอกนะเนอะมันก็จะเสียเวลาชีวิตไปทุกวัน
ใช่ ค่ะ
อันนี้พูดในกรณีที่ถ้าเกิดป๊อกไม่รักเขาแล้วจริงๆนะคะ แต่พี่แอบรู้สึกเหมือนพี่อ้อยว่าป๊อกต้องเช็คความรู้สึกตัวเองให้ดีก่อน
อืม ค่ะ
นะ คนไม่รักอะค่ะ ในที่สุดแล้วอะเราก็จะมองเห็นเขาเป็นอากาศธาตุอะ เราก็จะไม่รู้สึกอะไร
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นั่นคือคนไม่รักกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังรู้สึกว่าไม่รักนะคะ แต่ยังอยากอยู่กับเขา อันนี้พี่ไม่ได้ตีความว่าไม่รักอะค่ะ
อืม
แต่ตีความว่าไม่ได้อย่างใจ
อาใช่
มันอาจจะมีอะไรที่ป๊อกไม่ได้อย่างใจในตัวเขา
ค่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าพอไม่ได้อย่างใจแล้วก็เลยเอาแต่ใจ ว่าฉันจะต้องได้สิ แต่พอไม่ได้ปุ๊บ อ๋อฉันไม่รักแล้วฉันไม่รัก แต่จริงๆแล้วก็คือยังรักอยู่นั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นคุยกับตัวเองให้แน่ก่อนว่าจะเอายังไงแน่นะ
ค่ะ อืม
รักก็อยู่ด้วยกัน พยายามหาทางแก้ปัญหาไปด้วยกัน ไม่รักก็แยกย้าย มันแค่นี้เองสำหรับชีวิต อย่าไปซับซ้อนค่ะป๊อก เวลาที่เราคิดหรือทำอะไรที่มันซับซ้อนเนาะ ไม่รักแต่ยังอยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในที่สุดแล้วอ่ะมันเสียเวลาชีวิต
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขไปได้กับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วไม่รู้จุดจบอยู่ที่ไหนด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปเลิกกันข้างหน้าค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าคือตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็อยู่กันไปแบบนี้
ใช่
ยื้อกันไปแบบนี้
ค่ะ
ไม่มีความสุขนะคะ แต่ก็ยังอยู่แบบนี้นะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ
ค่ะ และโดยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าไม่รักแล้วจริงๆอ่ะ เขาจะไม่มีวันทำให้หนูรู้สึกแม้แต่รำคาญด้วยนะ คือคนเราถ้าไม่มีผลใช่ไม่มีผล
ใช่คนไม่รักนะ ไม่ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่รำคาญด้วย ลองนึกถึงใครบางคนที่เราแบบไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ต้องเป็นแบบนั้น
ค่ะ อันนี้หนูยังไปหงุดหงิดเลย ลงรูปไอจีคู่กับหนูทำไมเนี่ย <chuckles> นี่ขนาดไม่รักนะ ยังเสียเวลาไปหงุดหงิดใส่เขาได้ตั้งเยอะได้ตั้งนาน
ถ้าเขายังมีอิทธิพลในความรู้สึกขนาดนี้อะ ป๊อกบอกว่าไม่รักไม่ได้ละค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ น้องบิ๊กค่ะ ผมคบกับแฟนมาห้าปีกว่า ผม ยี่สิบสาม แฟน ยี่สิบห้า เจอกันในแอปหาคู่ ในระยะเวลา สี่ ปีแรกเราคบกันโดยไม่เคยเจอกันเลย ว้าว
สี่ปีเลยนะคะ
หรอ ช่วงแรกๆมัน
แล้วทำไมไม่อยากเจอกันน่ะพี่สงสัยจริงๆ
นั่นน่ะสิคะ และน้องก็บอกว่าช่วงแรกๆมันดีมาก จนมาถึงวันที่ผมพลาดไปแอบคุยกับคนอื่นและเขาจับได้ เขาเสียใจมาก เขาให้ผมเลือกระหว่างผู้หญิงคนนั้นกับเขา ผมเลือกเขา เพราะว่าตอนนั้นเป็นห่วงเขา แต่เขาก็ไม่ไว้ใจผมเหมือนเดิม เขาขอค้างสายโทรคุยกับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฮะ
ทุกวันด้วย
เหรอคะ น้องไม่อึดอัดเหรอลูก ทั้งเวลาทำงาน กินข้าว ขับรถ นอน แต่ตอนนั้นผมยอมเขาทุกอย่าง เพราะว่าอยากให้ความรัก ความไว้ใจกลับมา จนเข้าปีที่สาม ผมบอกเลิกเขา เพราะเรื่องที่เขาไม่มีความเชื่อใจให้ผม กับความที่เขาเหมือนบังคับชีวิตผมตลอดเวลา สุดท้ายผมได้เลิกกับเขาครับ ผ่านไปแค่เดือนเดียว ผมพลาดเองที่โทรหาเขา จนถ่านไฟเก่ามันติด หืม สุดท้ายเราก็กลับมาคบกันอีก ช่วงที่เรากลับมาคบกันยังเหมือนเดิมเลยครับ ค้างสาย บงการชีวิตผม และไม่เชื่อใจผมเหมือนเดิม ผมเลยตัดสินใจย้ายที่อยู่ไปอยู่จังหวัดเดียวกับเขา เพราะผมคิดว่าถ้าใกล้กันแล้ว คงจะดีกว่านี้ เขาคงจะเชื่อใจเรา แต่ผมคิดผิดอีกเหมือนเคย เขาเหมือนเดิมเลยครับ แถมหนักกว่าเดิมด้วย ยังค้างสายผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมไม่มีโลกส่วนตัวเหลืออยู่เลย ทั้งที่เราก็อยู่ใกล้กันแล้ว ทำไมเขายังเป็นแบบนี้อยู่ จนถึงวันนี้ เวลาที่ผมพิมพ์ส่งหาพี่ๆ เขาก็ยังค้างสายกับผมอยู่นะครับ
<chuckles>
ทั้งๆที่เราเจอกันทุกเช้า เราก็อยู่ใกล้ๆกันแล้ว ทุกวันนี้ผมไม่มีเพื่อนเลย เหมือนชีวิตนี้มีแค่ผมกับเขา มันหมดรักจนไม่กล้าบอกเขา เพราะกลัวเขาเสียใจ กลัวเขาคิดไม่ดี กลัวเขาอยู่ไม่ได้ มันเป็นความรู้สึกหมดรักจริงๆ ผมควรทำยังไงดีครับ ทุกวันนี้ผมอยู่กับเขาเพราะความผูกพัน บอกรักเขาทุกวัน ทั้งที่ตัวเองไม่ได้รักแล้ว ผมยอมรับว่าผมเห็นแก่ตัว ผมผิดเองที่ตัดไม่ขาดตั้งแต่วันนั้น ตอนนี้อยากจะออกจากตรงนี้มากๆ ผมควรเริ่มจากอะไรดีครับ
อืม ค่ะ ก็ต้องบอกน้องบิ๊กนะว่าเวลาคิดอะไรไม่ออกให้บอกความจริง
ค่ะ
นะ ทำอะไรไม่ถูกให้ทำในสิ่งที่ถูกไว้ก่อน ก็คือถ้าวันนี้ไม่ว่าด้วยเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไง แต่วันนี้สิ่งที่บิ๊กกำลังรู้สึกกับตัวเองคือหมดรักคนคนนี้แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปต่อแล้ว ก็แค่พูดความจริงอะค่ะบิ๊ก คือต้องบอกว่าสิ่งที่เรากลัวก็คือกลัวเขาเสียใจ
อืม
การที่บิ๊กอยู่กับเขาแบบนี้ไปโดยที่ไม่ได้รักเขา พี่ว่าเขาก็คงเสียใจเหมือนกันแหละ
ค่ะ
เพียงว่าเสียใจแบบรู้หรือเสียใจแบบไม่รู้เท่านั้นเองนะคะ แต่ยังไงก็ต้องเสียใจอยู่ดี
อืม
กลัวเขาอยู่ไม่ได้ ไม่จริงค่ะบิ๊ก คนเราไม่ได้ตายเพราะขาดใคร
ค่ะ
เนอะ ในที่สุดแล้วอ่ะ มีคนอกหัก มีคนถูกทิ้งเยอะแยะเต็มโลกไปหมดเลย แต่ทุกคนก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ถ้าบิ๊กหมดรักจริงๆ ก็ควรต้องพูดกันตรงๆ บอกกันไปชัดๆ แต่ก็อีกเหมือนกัน ย้อนกลับมานิดนึง คุยกับตัวเองให้ดีก่อนนะบิ๊กนะ
ค่ะ
เพราะไอ้ความรู้สึกที่บิ๊กบอกว่า ผมกลัวเขาอยู่ไม่ได้ กลัวเขาจะเป็นอย่างนี้นั้นมันคือความยังรักอยู่หรือเปล่า
<chuckles>
อันนี้พี่ไม่แน่ใจ เนอะ เพราะว่าบางทีค่ะ ย้อนกลับไปเหมือนน้องคนตะกี้นี้เนาะ ความรู้สึกแบบไม่ได้อย่างใจอ่ะ คือเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ
อืม ค่ะ
ด้วยความที่ โอเค เขาอาจจะไม่ไว้ใจเราอะไรใดๆก็ตามแต่ แต่พี่ก็กล้าบอกว่าสิ่งที่เขาทำก็ดูไม่ ไม่ปกติเนาะ
ใช่ๆค่ะ
ดูเป็นคนไม่ปกติ คือ มันไม่ได้หมายความว่าคนเราไม่ไว้ใจใครแล้วก็เลยต้องให้เขาอยู่ในสายตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะไม่ว่าจะรักกันแค่ไหน
อืม
เราต่างก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง
ค่ะ
นะคะ ต้องมีช่องว่างระหว่างกัน เพราะฉะนั้นมันก็ พี่ก็เข้าใจนะว่าทำไมบิ๊กถึงทนไม่ไหว แต่ในที่สุดแล้วการที่เรายังลังเล
ค่ะ
หมดรักแล้วนะ แต่ไม่กล้าบอกสักที พี่ไม่รู้ไงว่าแปลว่าเราไม่รักแล้วจริงๆหรือเปล่า
อืมค่ะ
อันนี้ต้องคุยกับตัวเองให้ชัดๆ ถามตัวเองให้แน่ๆก่อน
อีกอันหนึ่งค่ะ ทุกประโยคที่น้องพูดถึงเขาเหมือน เหมือนพูดว่ามันเป็นความผิดของเขาอะ เช่นแบบนี้ก็อยู่ใกล้แล้วไง ทำไมยังไม่เชื่อใจอีก แต่บิ๊กคะอย่าลืมนะคะ ไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว ตอนแรกทำไมน้องอยู่ได้ล่ะ พี่ยังงงว่าตอนแรกว่ายอมให้คาสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คืออะไร แสดงว่าตอนแรกน้องทำได้ แต่พอนานๆเข้าน้องทำไม่ได้แล้ว แปลว่าหนึ่งความรู้สึกของน้องมันน้อยลงไง และตอนความรู้สึกน้อยลงเนี่ยได้สื่อสารกับเขาหรือเปล่า หรือในตอนแรกเลย ตอนที่รู้สึกแบบ เฮ้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือยังไง เดี๋ยวสิ ทำไมถึงต้องอย่างนี้ล่ะ เราได้คุยและปกป้องสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลแล้วหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ใช่ตอนแรกอะไรก็ได้ และพอนานๆเข้าอะไรก็ไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่าเขาเปลี่ยนฝ่ายเดียวนะคะ น้องก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากคู่ของน้องคือ มีอะไรไม่พูดกันตรงๆ ใช้วิธีการ อ่ะ ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ แล้วก็มาบ่นเอา ตอนแรกได้ได้ได้เพราะผมทำได้ทุกอย่างเลย เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ดันไปนอกใจเขาเอง ตอนแรกน้องยังเข้าใจอยู่เลยอะ แต่พอหลังๆปั๊บ น้องบอกว่าทำไมมาบงการชีวิตผม ตอนเนี้ยความรู้สึกของน้องเปลี่ยน แล้วสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ น้องก็ยังไม่ยอมบอกตรงๆอีก ความสัมพันธ์ของคู่ใดก็ตามทีที่ไม่เคยบอกกันตรงๆ ไม่เคยรับฟังซึ่งกันและกัน ไม่พังวันนี้วันหน้าก็พังอยู่ดีค่ะน้องบิ๊ก พี่ว่าจับมือคุยกันแฟร์ๆ แล้วถามกันซิว่าความรัก ห้า ปีของเราถึงวันนี้เป็นยังไง มีความสุขตรงไหน ไม่มีความสุขตรงไหน อยากเดินหน้าต่อไหม ลองคุยและฟังกันสักครั้งในชีวิตได้ไหม เพราะที่ผ่านมาพี่รู้สึกว่าเราสองคนจัดการความรักกันผิดรูปแบบมาโดยตลอด เขาเองพอเห็นว่าเราเคยทำแล้วได้ เขาเลยคิดว่าวิธีการนี้ก็โอเคนี่
อืม
เขาก็สบายใจ
ค่ะ
บิ๊กก็ยิ่งพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าน่าไว้วางใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีเดิมๆ มันกลายเป็นเจตนาแตกต่างกันไปตั้งแต่เมื่อไหร่ จากการที่แบบเออก็ดีเหมือนกันได้ยินเสียงกันตลอดกับ อุ๊ย เริ่มบงการชีวิตผม วันนี้ต่อให้เป็นคู่ใดก็ตามที่นั่งฟังอยู่นะคะ ความรักมันเปลี่ยนทุกวัน การสื่อสารถ้ายังไม่หยุดรักกันอย่าหยุดการสื่อสาร บางทีเรื่องแบบเดิมเราเคยรับได้ มาถึงวันใหม่ๆ เราอาจจะรับเรื่องนั้นไม่ได้ ก็ต้องอัปเดตกัน
อืม
อืม
งั้นลองเปิดใจคุยกันดูสักทีอ่ะ พี่รู้สึกว่าอย่างพี่อ้อยบอกนะคะ
ค่ะ
พอคุยกันปุ๊บเราจะรู้ว่าอีกคนต้องการอะไร และเราให้ได้หรือเปล่า
ค่ะ
และเราต้องการอะไร
อืม ค่ะ
และเราคิดว่าเราสองคนจะยังปรับตัวเข้ามาหากันได้หรือเปล่า
ค่ะ
ลองอาจจะลองคุยกันดูสักทีหนึ่งก็ได้ เพราะพี่ไม่รู้สิ พี่ยังรู้สึกอยู่ดีแหละว่า อืม หมดรักแล้วหมดรักแล้ว แต่ว่าไม่อยากไปไม่อยากเลิกเนี่ย มันคืออะไรยังไงกันแน่
มาดูย้อนแย้ง
อืม มันดูย้อนแย้งกันอยู่
ค่ะ
นะคะ ต่อไปน้องนิวค่ะ น้องนิวบอกว่าเราคบกันมาสองปี เป็นเพื่อนกันมานาน ก่อนที่จะเลื่อนชั้นกันมาเป็นแฟน คบกันไปเรื่อยๆก็เหมือนจะดีแต่ก็มีหลายอย่างที่เราเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยผมก็รักเขานะครับเวลาลำบากก็อยู่ข้างกันนี่แหละแต่พอทะเลาะกันทีเราก็ทะเลาะกันแรงมากหลายครั้งที่มีทั้งคำพูดที่ทำร้ายจิตใจและไม่ได้แคร์กันเท่าไหร่อาจจะเพราะเคยเป็นเพื่อนกันด้วยยิ่งทะเลาะกันบ่อยมันก็ทำให้ผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยพยายามปรับตัวเต็มที่อธิบายไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงมันยิ่งบั่นทอนจิตใจผมและความรักที่ผมมีให้เขาโดยไม่รู้ตัวจนสุดท้ายก็เหมือนผมจะหมดรักเขาบางครั้งตอนอยู่กับเขาก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่กับเพื่อนมากกว่า
อืม
ที่จะมีความรู้สึกแบบคนรักไปแล้วผมพยายามจะกลับมาทำตัวโรแมนติกแต่มันก็ทำไม่ได้เราก็ปรับความเข้าใจกันหลายครั้งแต่ก็เหมือนกับว่าผมก็ต้องฝืนที่ต้องทำให้ทุกอย่างเป็นเหมือนปกติส่วนเขาก็เสียใจร้องไห้ทุกคืนเพราะรู้ว่าผมไม่เหมือนเดิมบางทีผมก็ฝืนทำตัวปกติไม่ไหวก็เลยทำตัวใจร้ายใส่บ้างเมินใส่ไม่ตอบแชทผมเลยคิดจะเลิกแล้วปล่อยเขาไปแต่ผมก็ไม่เคยทำได้เลยเพราะไม่อยากสร้างแผลในใจให้เขาอีกแล้วเขาก็เจอรักแย่ๆมาก่อนอยากรู้ว่าพอจะมีทางออกทางไหนบ้างไหมผมเครียดมากเลยครับทางนี้เองก็ไม่มีคนที่ปรึกษาเรื่องความรักได้เลยสักคน
อืม
ก็เลยมาถามพี่ๆในนี้ครับ
ค่ะ นิวคะ การพยายามที่จะไม่รัก หรือการพยายามที่จะให้รัก ยากพอกัน วันนี้พี่รู้สึกว่าเราเองพอเริ่มหมดรัก แล้วบอกว่ามันจะมีวิธีการไหนไหมครับ ที่จะทำให้ผมกลับมารักได้เหมือนเดิม ก็ดู ดูทรงแล้วหนูเหมือนกับอยากจะไปจากเขาแล้วอะ เพราะ อืม ความรักเคลื่อนตัวทุกวันค่ะ รักมากขึ้นทุกวันก็มี รักน้อยลงทุกทีก็เยอะ เพียงแต่แค่พอถึงวันนี้ไอ้ตอนที่รักน้อยลงทุกที น้องก็ต้องบอกเขาเหมือนกันว่าความรู้สึกของคนสองคนมันเป็นยังไง พี่ยังคงยืนยันเรื่องการสื่อสารอยู่ดีนะคะ บางคนตอนรักก็บอก ตอนไม่รักก็ยิ่งต้องบอกใหญ่เลยว่า เฮ้ย ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนไม่ ไม่เหมือนเดิมเนาะ และค่อยๆบอกมาเรื่อยๆ ดีกว่าที่น้องใช้ความอดทน อดทน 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 และอีกฝ่ายไม่เคยรู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่งที่แบบทนไม่ไหว แล้วก็พูดว่าเราทนมานานแล้วนะ พี่รู้สึกว่าประโยคเนี้ยไม่แฟร์ต่ออีกฝ่าย เพราะอีกฝ่ายไม่เคยรู้เลยว่าในขั้นตอนความอดทนเนี่ย เธออดทนตอนไหน วันนี้คนสองคนจะเดินหน้ากันยังไงต่อ เราต้องร่วมมือกันช่วยกันตัดสินใจค่ะ และคำที่นิวบอกว่าไม่รู้สิครับพี่วันนี้มันรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนจะโรแมนติก และทุกอย่างที่น้องพูดมันดูเป็นความพยายามที่อึดอัดทั้งเราและเขาด้วยนะคะ คนที่พยายามจะโรแมนติกแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ นึกว่าเขาจะดูไม่ออกหรอ
เออ
มันก็รู้สึกอยู่ดีว่าน้องดูไม่มีใจอ่ะ ดูเหมือนกับน้องรู้สึกว่ามันควรทำอย่างงี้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  แต่น้องไม่ได้อยากทำอ่ะ วันนี้พี่เลยรู้สึกว่ายิ่งน้องบอกว่าทำยังไงดีไม่อยากสร้างแผลใจ ตอนนี้น้องกำลังสร้างอยู่ค่ะ คือบางคนนะ ความคลุมเครือทำลายเขามากกว่าความชัดเจนอีก เอ๊ะ ตกลงยังไง เดี๋ยวก็ด่าฉัน เดี๋ยวก็มาดูอารมณ์ไม่ดี ดูก็เดี๋ยวก็จะมาโรแมนติก ดูจะอะไรอย่างเงี้ย น้องกำลังสร้างแผลใจอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับการบอกเลิกอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งนะ มันไปแตะเส้นที่น้องเจอคนอื่นถูกใจกว่า เดี๋ยวมันจะไปแตะเส้นแห่งการนอกใจ ที่เราพูดกันเสมอว่า ทำไมไม่กล้าบอกเลิก แต่กล้านอกใจ เห็นป่ะ อันนี้พี่พูดไว้ก่อนในอนาคต ต่อให้วันนี้น้องยังไม่ได้มีคนใหม่ก็ตาม ถึงได้บอกไงคะว่าการไม่รักก็สามารถบอกได้ ไม่ได้สร้างแผลใจ เท่ากับการพยายามหลอกๆให้ดูเหมือนว่ารัก
อืม
อืม
หรือว่าแม้แต่อดีตเขาเคยอาจจะเคยเจอรักที่แย่ๆมาก่อน
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาเก็บมามาเป็นเรื่องที่มาเป็นข้ออ้างกับวันนี้ที่ไม่รักกันแล้ว แต่เพราะว่าคราวที่แล้วเจอรักแย่ๆ แล้วตอนนี้ถือว่าดีเหรอคะ
ค่ะ
กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ดีเลยเนาะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ
อืม
ถ้าเกิดแค่วันนี้เราไม่รักกัน เราก็คุยกันเราก็บอกกัน เพื่อจะได้แยกย้ายกันไป แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์จะเริ่มต้นใหม่กันได้เนอะ ไม่ว่าอดีตจะเจอความรักแย่มากี่ครั้ง ทุกคนก็มีสิทธิ์จะเริ่มความรักครั้งใหม่ได้เหมือนกันทุกคน แต่บางทีนะนิว การที่เราไม่รักเขาแล้วไปกักเอาไว้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่แย่กว่าก็ได้ วันนี้ถ้า
อืม
ไม่รักกันก็พูดกันตรงๆ เพื่ออะไรคะ
ค่ะ
เพื่อเขาจะได้เดินหน้าต่อไปและไปเจอคนที่รักเขามากกว่าเรา และดูแลเขาได้ดีกว่าเราไง
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ แต่แบบกักเอาไว้ แล้วก็ดูแลเขาก็ไม่ดีนะ
อืม ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นิวคิดค่ะ บางทีมันอาจจะต้องปรับจูนวิธีคิดของตัวเราเองก่อนเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง พี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าความรักที่แท้จริงไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ รักใครก็อยากอยู่กับคนนั้น รักใครเราก็อยากจะโรแมนติก อยากจะทำอะไรทุกอย่างให้มันดี
อืม ค่ะ
แต่เมื่อไม่รักแล้วก็บอกเลิกให้จบ เท่านั้นเองสำหรับเรื่องของความรัก
ค่ะ ค่ะ น้องแจนค่ะ แจนถามมาว่า ตอนเนี้ยหนูท้องได้สี่เดือน แฟนหมดรักค่ะ คือก่อนท้องเรารักกันดีมากๆ ใส่ใจดูแลกันดี เขาตามใจทุกอย่าง แต่พอรู้ว่าท้อง เขาเริ่มที่จะรู้สึกไม่ดีใจ อ้าว ประหลาดจังเลยอ่ะ เขาเคยมีลูกติดมาสามคนค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยเขาคงจะไม่ตื่นเต้นแล้วละมั้ง แล้วก็มีน้อยใจบ้างตามประสาคนท้องค่ะ แต่เขาก็ดูแลเรานะคะ อยากกินอะไรเขาก็หาให้กิน ดูแลเราแล้วก็ดูสนใจ แต่งานมากกว่าสนใจเรา เราก็ยิ่งน้อยใจหนักเข้าไปอีก ท้องก็ยิ่งหงุดหงิดง่ายอยู่แล้ว เอาแต่ใจ พอรู้สึกน้อยใจเขาก็นั่งร้องไห้ จนแฟนพูดกับหนูว่าจะร้องไห้ทำไมนักหนา แต่คือหนูไม่ได้อยากร้องไห้นะ มันบอกไม่ถูก อารมณ์นั้น และตั้งแต่นั้นมาทำให้เราทะเลาะกันบ่อยมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้ตามใจหนูเหมือนแต่ก่อน เขาเอาเวลาทั้งหมดไปทำงาน เข้าใจว่าต้องทำงานหาเงินไว้เลี้ยงลูก แต่ในความรู้สึกของคนท้อง มันอยากได้ความได้รับการดูแลค่ะ จนล่าสุดเขาพูดขึ้นมาว่า พอเหอะ เขาหมดรักแล้ว เขาทนกับความเอาแต่ใจ อารมณ์หงุดหงิดของหนูไม่ได้ หนูก็ขอโทษเขานะ ตัวหนูไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่เข้าใจหนู มันเลยเถิดจนถึงขั้นที่จะเลิกกันแล้วค่ะ หนูไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดคะ
อืม เท่าที่รู้นะคะ มันจะมีอาการหนึ่งของคนท้องเนอะ ที่เขาบอกว่าฮอร์โมนมันแปรปรวน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ มันก็อาจจะแสดงออกด้วยอารมณ์หรือความรู้สึกต่างๆกัน ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดจะแก้สิ่งนี้ก็ต้องปรึกษาหมอ
ค่ะ
เนอะ บางทีการปรึกษาคนที่เขารู้จริงแก้ไขปัญหาได้ สำหรับปัญหาบางเรื่องก็น่าจะดีกว่า นะคะ ว่าเออตอนนี้เราเป็นแบบนี้นะ เราควรจะต้องทำยังไงดี
อืม ค่ะ
หรือทางที่ดีนะคะ พาเขาไปหาหมอด้วยกันด้วยเนาะ แล้วเวลาหมอบอกเนี่ย
ปรึกษาพร้อมกัน ค่ะ
หมออาจจะแนะนำว่าคนข้างตัวต้องทำยังไง อะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้เขาเข้าใจในสภาวะการอารมณ์ของเราในช่วงนี้มากขึ้น แต่ใดๆก็ตามค่ะน้องแจน พี่ยังอยากให้หนูดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนนะ เพราะตอนนี้ไม่ใช่เราคนเดียวเนาะ
อืม
มีลูกในท้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใดๆก็ตามแต่อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นนั้น อยากให้คิดถึงลูกให้มากๆก่อน เมื่อไหร่จะหงุดหงิด เมื่อไหร่อยากจะร้องไห้ เราต้องคิดกันว่า เอ้ย เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนลงไปถึงลูกในท้อง เพราะความรู้สึกระหว่างแม่กับลูกมันเชื่อมต่อมันติดต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะพยายามทำใจหรือทำตัวเราให้ ให้มีความรู้สึกที่ดีที่สุดเท่าที่จะพอจะแก้ได้อะเนาะ เพราะแทนที่หนูจะปล่อยตัวปล่อยใจว่าก็หนูเป็นอย่างนี้แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญไป
อืม
พอคิดถึงลูกอะค่ะ แล้วเอาความใส่ใจทุกอย่างไปวางไว้ที่ลูกนั้น บางทีมันจะทำให้หนูรู้สึกมากขึ้นว่าในความเป็นแม่นั้น เรามีลูกหนึ่งคนอยู่ในท้อง เราต้องพยายามเมื่อไหร่ก็ตามดิ่ง จะร้องไห้จะอะไรก็ไม่ได้สิเพื่อลูกเพื่อลูกนะ
อืมๆ
ดูแลสุขภาพรักษาตัวเองให้ดี เพื่อลูกที่เกิดมา เขาจะได้เกิดมาอย่างสมบูรณ์เต็มที่ แต่นี้ถัดมาก็คือเรื่องของพ่อของลูกเนาะ
ค่ะ
พี่ก็เข้าใจหมดเลยแหละว่าไอ้ความรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมเขาถึงทำกับเราอย่างนี้อย่างนั้นนั้น มันก็เป็นเรื่องที่มันสร้างความรู้สึกที่แย่ๆให้กับเรา และยิ่งตอนนี้สภาวะร่างกายหรือใดๆของผู้หญิงที่ยังต้องการการดูแลอยู่นะคะ
อืม
แต่อยากให้แปลเปลี่ยนวิธีการตรงนี้ กลายเป็นวิธีการที่ค่อยๆพูดกันดีๆนิดนึงเนาะ ค่อยๆบอกเขาว่าเราเป็นแบบนี้เพราะอะไร อยากได้อะไรหรือรู้สึกอะไรเนาะ แล้วก็พยายามปรับความเข้าใจตัวเองด้วยว่า โอเค ช่วงนี้เขาอาจจะทำงานหนักขึ้น เพราะว่าเขาอยากจะหาเงินมาให้ลูกนั่นแหละ ใดๆต่างๆนานาเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่มันยากนะ พี่เข้าใจเลยแหละ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำ คือพี่ก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เขาหมดรักเราตั้งแต่ตอนไหนหรือเปล่า หรือใดๆก็ตามที่เขาแสดงออกตอนนี้ มันเป็นเพราะว่าเราไปสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้เขา แล้วเขาก็เลยตอบกลับมาแบบนี้ หรือว่าเขาหมดรักเราแล้วจริงๆ
อืม
แต่พี่แค่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นใดๆไม่สำคัญเท่ากับลูก และการที่เราจะต้องอยู่และดูกันต่อไปนะคะ ยังไม่ได้อยากให้รู้สึกตัดสินใจว่าต้องเลิกกันในวันนี้เดี๋ยวนี้ แต่ใดๆก็ตามนั้น ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้วันข้างหน้า ถ้าเขาไม่รักเราจริงแล้วเดี๋ยวต้องเลิกกัน มันก็ต้องเลิกกันอยู่ดีแหละแจน แต่จังหวะตรงนี้เวลาตรงนี้ พี่ยังรู้สึกว่าเราลองเอาความใส่ใจทั้งหมดไปไว้ที่ลูกกับร่างกายของเราเองก่อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อน อันนั้นพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ต้อง ต้องทำก่อนตอนนี้ค่ะ
ค่ะ นิดนึงค่ะแจน แจนบอกว่าเขาอะมีลูกติดมาตั้งสามคนเลยดูไม่ตื่นเต้นกับการท้องของเรา แต่แจนคะ ก็ในเมื่อมีลูกติดมาสามคน เขาจะไม่ชินเหรอคะว่าคนที่เป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยจะต้องอยู่ในภาวะอารมณ์ไหน พี่เลยรู้สึกว่าตอนนี้น้องกำลังกำลังพูดด้วยภาวะอารมณ์เหวี่ยงหรือฮอร์โมนเหวี่ยงของน้องหรือเปล่าถึงได้มีแต่ความน้อยใจว่าใช่สิเขาคงไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะเขาว่ามีลูกมาแล้วตั้งสามคนก็นี่ไงเขาก็ต้องรู้สิว่าคนเป็นแม่ลูกอ่อนน่ะจะต้องแบบอยู่ในภาวะอาการแบบไหนแต่นิดนึงค่ะต่อให้หนูเป็นผู้หญิงท้องพี่ก็อยากให้หนูเป็นผู้หญิงท้องที่เข้าใจคนรอบตัวด้วยถ้าหนูบอกว่าตอนนี้ท้องเลยยิ่งหงุดหงิดมากง่ายมากขึ้นไปอีกแล้วหนูได้บอกกับเขาไหมล่ะคะว่าเธอขอโทษนะถ้าช่วงนี้อารมณ์มันจะเหวี่ยงบ้าง ขอโทษนะฉันเอาตัวเองไม่อยู่ แต่หนูไม่ใช่การตั้งและปักธงเลยว่าเธอต้องเข้าใจฉันสิเธอต้องเอาใจฉันเหมือนเดิมสิคือมันกลายเป็นว่าความอยากได้กับความอยากให้ของเราอ่ะมันเริ่มห่างกันไปเยอะอ่ะทำไมเธอไม่เอาดูแลฉันทำไมเธอไม่เข้าใจฉันทำไมเธอไม่เข้าแบบว่ามาแบบแสดงอาการดูแลใส่ใจมากขึ้นกว่าเดิม แต่ความอยากให้ที่เราเคยเป็นภรรยาที่น่ารักมาก่อนนะแจนในวันหนึ่งที่เราก็เป็นเป็นคนที่น่ารักคนเดิมไงแล้ววันนี้หนูดันโทษว่าความรักแต่ก่อนนั้นเนี่ยมันดีมากนะคะแต่พอมีลูกปั๊บอะดูเขาเบื่อหนูเลยคือถ้าพูดแบบนี้มันจะฟังดูเหมือนเขาแย่มากนะแต่อีกมุมนึงคือเราเองอาจจะไม่ใช่แจนซึ่งเป็นแจนตอนที่ยังไม่ได้ท้องไงเราอาจจะเป็นแจนคนที่เคยเข้าใจทุกอย่างได้แต่พอเราเริ่มท้องรับมือกับฮอร์โมนตัวเองไม่ได้เราก็จะเหวี่ยงขึ้นตามลำดับมันเหมือนกับเราต่างมีผลซึ่งกันและกันพี่เลยอยากให้แจนทำความเข้าใจจุดนี้ก่อนนะคะแล้วปรับมาซิว่าการสื่อสารคือขอบคุณนะขอบคุณที่ยังเป็นคุณพ่อที่น่ารักดูสิยังดูแลเราอยู่เลยแล้วเหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้หาเงินเลี้ยงลูกเนาะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเราแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวเราช่วยหาเงินอีกแรง ปรับให้มันเป็นพลังบวกอะค่ะแจนวันนี้เราเองก็เสริมความพลังลบจนกระทั่งทำให้เขาเองอาจจะรู้สึกรับมือยากก็ได้นะการมีลูกหนึ่งคนวันนี้อย่างที่บอกค่ะใครๆก็บ่นกันเนาะมีลูกหนึ่งคนวันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะและเขาเองก็เป็นคุณผู้ชายที่กำลังเอาหัวใจไปใส่ไว้กับงานเพื่อหาเงินมาดูแลลูกเราอยู่ไงถ้าหนูเอาแต่ความน้อยใจของหนูนำหน้าทุกสิ่ง วันหนึ่งหนูจะยิ่งกลายเป็นเชื้อเชื้อเพลิงอะที่แบบเหมือนเอาน้ำมันสาดเข้าไปเลยเธอไม่ยอมทำตามฉันเลยดูซิเธอไม่เข้าใจหรอกว่าฉันเป็นยังไงแค่ตั้งคำถามว่าทำไมบ่อยๆก็ยิ่งทำให้เขาเองอาจจะรู้สึกอึดอัดและกดดันก็ได้นะลองดูค่อยเป็นค่อยไปขอบคุณเขาซะหน่อยนี่หนูท้องแค่สี่เดือนเองนะคะหนูยังมีระยะเวลาอีกตั้งห้าเดือนแน่กว่าที่หนูต้องรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างของความเปลี่ยนไปของสรีระของตัวเองความเหนื่อยมากขึ้นของคนเป็นแม่และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูยิ่งรู้สึกเหนื่อยตรงนั้นและไปกดดันเขามากขึ้น เดี๋ยววันหนึ่งมันจะพังเพราะอารมณ์ของคนสองคนไม่เกี่ยวกับหนูท้องไม่ท้องด้วยนะ
อืมค่ะ
นะคะ
เราต้องเป็นทีมเดียวกันนะคะ
ค่ะ
น้องเก่งค่ะ น้องเก่งบอกว่าผมกับแฟนอยู่ด้วยกันมาสี่ปี โดยเขามาอยู่บ้านผม ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันคือทะเลาะกันทีไร จะหนักหรือเบา เขาจะเป็นคนไปจากผมทุกครั้ง บางทีก็ไปแบบรู้ตัว
อืม
บางทีก็ไปแบบไม่รู้ตัว
ฮะ <chuckles>
จนมีครั้งก่อนสุดท้ายทะเลาะกันหนักมาก และครั้งนี้ผมไม่ใช่คนผิด ผมเลยใจแข็งไม่ตามแล้วจะไปก็ไป แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาขอโทษและขออยู่ด้วยเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งผมเองก็ให้อภัยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้ เพราะมันเยอะมาก จนมาวันหนึ่งเขาบอกผมว่าเขาหมดรักแล้วอยู่ไปก็ไม่มีความสุข เขาบอกอยากเป็นอิสระอยากเจออะไรใหม่ๆ เขาจะอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือน ทำให้ผมช็อกไปพักใหญ่ๆ ซึ่งในความต้องการของแฟน ผมเข้าใจได้ เพราะตั้งแต่ระยะเวลาที่อยู่กันมา ผมไม่มีเงินเก็บ ไม่มีสมบัติอะไรเลย คือเราไม่ได้ทำงานทั้งคู่ แต่ตอนแรกผมทำนะ ประมาณสองปี แต่พอไม่ได้ทำงาน ต้องยอมรับเลยว่าผมใช้วิธีการหาเงินโดยการเล่นการพนัน
อือหือ
ซึ่งเขาก็เล่นนะครับ ตอนมีมันก็ดี ตอนหมดนี่สิมันแย่ จนพักหลังเขาเลิกการพนันได้เพราะหมด เขาก็เลยพูดออกมาอย่างที่ผมเล่าไป อยากถามพี่ๆว่าผมควรปล่อยเขาไปใช่ไหม และถ้าผมอยากรั้งเขาไว้ผมควรทำยังไงดี
อา
ก่อนจะทำอะไรตัดสินใจอะไรหยุดเล่นการพนันก่อน
ใช่ค่ะ
น้องเก่งจริงๆ
ถูก
เพราะเราไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้ น้องสองคนถึงขนาดว่าไม่ทำงานอะไรกันเลยเล่นการพนันกันอย่างเดียวเนี่ย ชีวิตหายนะมากนะคะ
อืม
แล้วน้องก็รู้แล้วเนอะ
ค่ะ
ตอนมีมันก็ดีแต่ตอนหมดมันก็แย่
ค่ะ
เพราะชีวิตมันอยู่กับความไม่แน่นอน เราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะหมด
ใช
มันต่างกับ่คนทำงานที่เขารู้ไงคะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเขาจะได้เงินเดือนหรือตอนไหนเขาจะได้เงินมา
ค่ะ
นั้นการเอาชีวิตไปแขวนอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าการพนัน ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์อื่นๆใดๆรอบๆตัวมันดีขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะ แล้วพอถ้าน้องหยุดนะ น้องจะเริ่มหันมาทำมาหากิน และบางทีสิ่งที่เขาบอกว่า เออ ไม่ไหวละ เขาอยากได้อิสระ อยากได้เจออะไรใหม่ๆ เพราะเขารู้สึกหรือเปล่าว่า ก็คนเก่าๆของเขา ก็ทำได้แค่นี้ ก็คือเล่นการพนัน วันๆไม่ทำอะไร มันก็แปลได้แบบนั้นเหมือนกันนะ น้องเก่ง อีกอันนึงคือเก่งบอกว่าผมควรปล่อยเขาไปใช่ไหมครับ ยืนยันคำเดิมค่ะ ต่อให้ไม่ปล่อยก็เขาอยากไปแล้วไง เราจะไปยื้ออะไรได้ วันนี้เก่งเราลองลองดูนะคะ ถ้าบังเอิญในเรื่องของการเล่นการพนันแล้วน้องสามารถหยุดได้ ทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น มันไม่ใช่ดีเฉพาะให้ผู้หญิงอยู่กับเราด้วยนะ แต่มันดีต่อตัวน้องเองด้วย ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะอยู่หรือเปล่าก็ตาม อันต่อมาคือในความรักของคนสองคนค่ะ เราเคยคุยกันอย่างเปิดใจไหมว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มันคือยังไง คุยถึงความตั้งใจซิ เช่น เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไม่ ไม่เล่นการพนันแล้วนะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมาแขวนกับการได้หรือเสียจากการเล่นการพนัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะดูแลตัวเองให้ดี และจะดูแลเธอให้ดีตามไปด้วย ลองดูซิว่าถ้าเป็นน้องเก่งในเวอร์ชันเนี้ย เขาจะยังรักเรามากพอในการเดินกันต่อไหม และถ้าเกิดบังเอิญเขาบอกว่า เออ ไม่ ไม่ละ ไม่ละ แยกย้าย ต่อให้น้องจะยื้อเขาเอาไว้ทั้งสิบมือ สิบ สิบมือ สิบนิ้วของน้องเนี่ย แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ไม่อยู่หรอกน้อง ก็คนหมดใจแล้วอะ เพียงแต่วันนี้การพนันไม่เคยทำให้ใครประสบความสำเร็จนะคะ สำเร็จอาจจะมาแค่วูบเดียว แต่ตอนที่ไม่สำเร็จแล้วมาเกิดความพังพินาศไปถึงอนาคตของน้อง ก็ถึงได้เปรียบเทียบไงคะ บ้านถูกไฟไหม้อะยังเหลือที่นะ
อืม
แต่การพนันเนี่ยพอมันเอาไปมันเอาไปหมดแม้กระทั่งที่ดินน่ะ
ค่ะ
เรารู้หมดแล้วผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้ วันนี้เอาเวลาของเรามาเสียเหงื่อให้ได้เงินค่ะดีกว่าลุ้นโชคกันอย่างเดียวอะเก่งอันนี้พี่ว่าน่าเป็นห่วงกับการที่คนคนนั้นจะอยู่หรือไม่อยู่ด้วยซ้ำนะหวังจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนด้วยนะคะนะขอบคุณกับทุกคำถามที่ส่งเข้ามาด้วยค่ะและนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์และยังมีอีกหนึ่งพอดแคสต์ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์อันนั้นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใครๆพร้อมกันที่นี่นะคะลอง
ค่ะ
search ได้ใน Apple Podcast และในแอป Podcast ที่เรามีอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ